เล่นก่อน
นะครับเริ่มเกมแล้วนะครับ
10 นาทีเองเล่นต่อ
คู่ต่อไปก็อบอุ่นร่างกายเตรียมตัวได้เลยนะครับ
ชิดมาเล่น เล่น
เล็กเล็ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นต่อเล่นต่อ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นมาเล่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นต่อเล่นต่ออย่าไปปล่อยไปก่อน
โอเค โอเคไม่เป็นไรครับเก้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 เข้าหาบอลให้ไวหน่อย โอเค เก้เข้าหาบอลให้ไวหน่อย
เฮ้ย9 นาทีเอง9 นาที เน้นเอาเน้นอเล็กยิงไว้อเล็กยิงไว้ไม่งั้นเขาเล่นได้ก่อนอเล็ก เล็กยับ อเล็กเล็กเนี่ยเล็กเอามา
อย่าหันหลังให้ดิเฮ้ย
เอาอยู่ที่บอลอยู่ที่บอล
นี่
เลยไว้
โอเค
เล่นก่อนปึ้ม
ดีมาก
ไปไปไป
ขอโทษเพื่อน
นัดไปเตะนัดนัดไปเตะนัด นัดขยับเข้ามาหน่อยนัดขยับเข้ามาหน่อยเก๋าเลยดิเออ
เล่นก่อนนะโอ้ดูด้วยโอ้ เขาเตะยาวชิดพร้อม
โอ้ระวังจังหวะตกเพิ่ม ดี
ก่อนเล็กเข้ามาชิดเล็กชิดอย่าพวดอย่าพวดเข้ามา ไปก่อนเอาไปก่อนอย่าพวดใจเย็นๆกล้าเล่นอเล็กไปเชื่อมอเล็กไปเชื่อมอเล็ก
ได้เราได้
โอเคอเล็กไปเร็ว
เฮ้ยเราได้เลยเฮ้ยดูกรรมการ
เล็ก ขึ้นมาใจเย็น
ดูกรรมการดูกรรมการ
คูลิ่งเบรกครับนะฮะ
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ที่โก้
เอาใหม่เอาใหม่อเล็กขึ้นมาอเล็กขึ้นมาให้เด็กเล่น ไปเลยอเล็กขึ้นมา
ไม่เป็นไรบุ๊กไม่ต้องมาไม่ต้องมามันออกก็ออกไปเลย
เส้นมาอเล็กมาเส้นแม็กกี้มาด้วยแม็กกี้กี้มาด้วย เส้นแล้วพลิกด้านไหนมาพลิกเลยพลิกเลย
มีจังหวะต้องทำ
ดูตัวประกอบดูตัวประกอบดูตัวประกอบ ดูตัวประกอบพอพอ เล่นก่อนเล่นก่อน เล่นก่อน
เย้
เบรกช่วยเบรกดักหน้าโอเคดูตัวประกอบ เล่นก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราได้เราได้
มามา
ตั้งเอาตั้งเอา
เล่นก่อนขึ้นมา
อเล็กจ้องมา
เดี๋ยว
เพิ่มดูดีๆเพิ่มดูดีๆวางเท้าดี
เราเล่นดีแล้วไม่เป็นไรเอามามาเลยเข้าหาบอลเล็กเข้ามาเมื่อกี้อย่าพวด
ๆดี
โอ้ชิดอย่าพวดติดด้วยติดด้วย
ดีมาก
เล่นง่ายๆเล็กไปหาเล็กเล็กไปหาหน่อยเล็กเล็กไปหาหน่อย
เราได้เราได้เราได้
ไล่จังหวะ
เร็วปุ๊บ ซ้อมมาแล้ว ซ้อมมาแล้ว
ลีโอคู่นะ
เล็กเล็กเล็ก ก้าวพลิกก้าวพลิก ก้าวทำอะไรเอาใหม่ก้าวเล่น มาชิดมาอย่าเสียงนะ
จี้เข้าจี้
ชิดมาชิดมาตามด้วยชิดมาโฟอย่าพูดอย่าพูดโอเคชิดมาอย่าพูดอย่าพูดชิดมาโอเค
จี้เข้าจี้ จี้เข้าตลอดจี้ ดี
ดีมากเมื่อกี้ทุกคนดีมาก ดูตัวประกอบอเล็กเมื่อกี้ตัวกลาง เล่นก่อน เล่นก่อนเบรกพามาเบรกพามา พามาเบรกพามา
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีมาก ช่วยกันเลยเล่นก่อน
จี้เล่น
เล่นมาเล่นมาอย่ายิงอย่าล้มห้ามล้ม
ชัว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 แม่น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 
ห้ามล้ม โอ้ยอะไรวะเอาใหม่ไม่เป็นไรดีแล้วเอาใหม่
เจ็ด
ก่อนเจ็ด
เจ็ด
เล่นไปเล่นไปเล่นดู
เจ็ดให้เสียงด้วยเจ็ด
ดูตัวประกอบเล่นก่อนดีพอดี เอฟเฟกต์มาเอฟเฟกต์จี้มาอเล็กจี้ด้วยอเล็กจี้มา
อเล็กมาอเล็ก
เล่นก่อน เรื่องทำไมมันจ่ายไปหลังอย่างนี้วะ ไม่หยุดทำไมอ่ะไปไปไปขึ้นมาเลย
โอ้โห
เล็กเล่นอเล็กเอาลงเอาลง
เพิ่มเพิ่มบอลจังหวะแรกให้ชัวร์หน่อย
เอาใหม่ดีแล้วดีแล้ว
เพิ่มกะจังหวะให้ดีเพิ่ม
เล่นก่อนเล่นก่อนเนี่ยมันขึ้นยังไงของมันวะ
โอเคเต้ไม่เป็นไรดีมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต็มเต็มเต็ม เอฟเฟกเอฟเฟกเล่นบอลได้เมื่อกี้ขอบอลเล่นด้วยอเล็กคอยพลิก ไม่มีอะไรไม่โฟโฟอย่าพูดโฟโฟเข้าไปเลยโฟโฟอย่าพูดอย่าพูดโฟนำโฟนำ เฮ้ยนั่นแหละเป็นสวยอเล็กมา เล็กเบียดเอาเบียดเอาไม่เป็นไรชิดมาชิดมาจี้มาเล็กเล็กแซมแซมเฮ้ยให้เสียงดิวะ แซมเล่นเล่นก่อนอย่าพูด ปล่อยไปก่อนเฮ้ยเหลือเรื่องเสียงเว้ย จะไม่มีเสียงแล้วเองต้องมีเลย
เฮ้ยในสนามบอกกันด้วยเลย
เล็กพลิกมาเล็กพลิกมาพลิกมาเล็กมายิง
ยิงไปโอเคเราได้เราได้
มาจี้มาดิแม็กกี้มาดิไปดูอะไรอ่ะ
มาเลยเร็ว
โผมาโผมาโผเฮ้ยท้องเข้ามา
ขึ้นเลย
โผนี่โผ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 
พลิกมาพลิกมาพลิกมา
โอเคเราได้มุม
เจ๊คู่ ไอ้บุ๊กเบอร์8บุ๊กเบอร์8บุ๊กเบอร์8บุ๊ก
เอาละครับ ฝั่งสันทรายนะครับได้ประตูตีเสมอครับจากหมายเลข3ครับเจ้าอิคิวพงเทพ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยกลับมาถอยกลับมา
ถอยถอยเร็วตั้งโซนรอบเร็วตั้งโซนรอบเร็วหันหน้าดูบอลแม็กเกอร์หันหน้าดูบอลเฮ้ โก้เอาดูบอล
ไอ้ดูบอลด้วยดูโอ้ เล่นจ้องลงมาจ้องมาเล่นก่อนไอ้อย่าปล่อยตกห้ามปล่อยตกไปปล่อยตกทำไมวะ เล่นเข้ามาเล่นเข้ามาอย่าให้ลีโอยิงอย่าให้ลีโอยิงชิดเอา ชิดเอาชิดเอาอย่ายิงชิดเอาอย่ายิงอย่าไป เด็กเล่นมาไปมา
เร็ว
ต้องรีบปล่อยบอลเล่นก่อนเล่นก่อนพอ
โบเร็วโบ
เล่น
โบชิดโบ
ลงมาอย่าพูดอย่าพูดนั่นแหละอย่าพูดอย่าพูด
เอาตาม
ที่บอลที่บอลที่บอลเล็กจี้มาเล็กจี้มาดูที่บอล
อเล็กมา
เล่นที่บอลเล่นที่บอล
นี่เร็ว
เอฟเฟกต์ต้องลงมา แม่
โอ้โห โอ้แม่น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้ซับชัดเจนหน่อยดิเฮ้ย
เล่นก่อน
สายมีประตูที่3แล้วนะครับจากอีคิวครับพงเทพสารรังสี
จีก็ไปช่วยตรงกลางอีกตัวหนึ่ง พามาก่อนพามาก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวประกบก่อน โอ้ดูนะจีไปกี้พามากี้พามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค อเล็กขึ้นมา เล็กเข้าหาไม่เข้าวะไอ้ชิ้นนิดนึงช่วงท้ายแล้วช่วงท้ายแล้วอย่าพูด
เย้
ไปช่วงท้ายแล้วเอาหน่อยเอาให้สุดเลย เอาให้สุด
เลีโอมาทุ่มเลีโอข้างบนเลีโอ
ตัวประกบไอ้กี้ตัวประกบ เล่นก่อนพ่อ นี่เล่นก่อนเล่นก่อนอย่าลง
เราได้เต้เราได้
เอาใหม่เล่นต่อเล่นต่อตัวประกบ
แมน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 
เล่นตัวประกบอย่าปล่อยห้ามปล่อยนี่เป็นเข้า
เข้า
อย่าปล่อย เล่นมาเล่นมาไม่ออก
รับได้ภูแม่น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 
เล็กเล็กกินบางเลยเล็ก
ปุ๊บปุ๊บ support
ขาโยด้วยปล่อยไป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 
ปึ๊บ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 ลีโอคู่ไปไหนครับ
หน้ามองก่อนด้วยกล้าเก็บบอลตกแขนนี่สามารถกางได้เราถ้าเราคลองบอลกางได้บังได้ลูก เดี๋ยวเล่นเข้าหาบอลมาเล็ก เล่นเข้าเล่นเข้า
เอาละครับในสนามที่2นะครับ Chiang Mai FC ได้ประตูขึ้นนำแล้วครับ
สมาธิเล่นต่อเล่นต่อสมาธิ
จากหมายเลข 99 ครับอเล็กซานเดอร์โฮป
ขึ้นมาเล่นมาปื้มเล่นมาจับเข้าบอล
เย้ เย้ช่วยกันแล้วช่วยกัน
เจ๊ช้าก่อนช้าก่อนช้าก่อน เฟกเอาบอลเฟกใจเย็นใจเย็นอเล็
นาทีเดียวนาทีเดียวอีกนาทีเดียว
กต่ำลงมาหน่อยต่ำลงมาหน่อย
อีกนาทีเดียว
ลงไปช่วยเบกกี้ลงไปช่วยเบกกี้เฟกเฟกหน้าตัวเดียวเฟกหน้าตัวเดียวให้อเล็กลงมา เฟก เจช้าหน่อยไม่เป็นไร
ช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อย เอาช่วยกันเล่นเร็วช่วยกันเล่น
อเล็กไม่ไปอเล็กอเล็กไม่ไปอเล็กมานี่อเล็กมานี่อเล็กอเล็ก
ช่วยกันเล่น โอเค โอเคเล่นมาเล่นมาลูกเล่นมาเล่นมา
อเล็ก
โฟอย่าประมาทโฟโฟบีบเข้าไปบีบเข้าไปโอเคโฟตรงนั้นเลย
ไม่เป็นไรย้ายมาย้ายมาอย่าพูดอย่าพูดมาทีเดียวปึ๊บ
เก้เข้าเก้เก้เข้า เฮีย
เอโฟไม่เป็นไร
เฟกเล่นเฟก
ชิดชิด
เฟกเล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับมาเด็กกลับมาเร็วเร็วเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตั้งโซนรับตั้งโซนรับเร็ว
เล่นก่อนนะเล่นก่อน เล่นก่อนอย่าพูดอย่าพูดเล่นก่อนดูที่บอลเล่นก่อนเฮ้เราได้เราได้
เอามัน โอเคเราได้เราได้
แซบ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 
โบ
เอาหาช่องหาช่องเล่นหาช่องเล่น
โบ
หมดเวลาการแข่งขันใน ช่วงเวลาการแข่งขันจริงนะครับทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังผลปรากฏว่าฝั่ง
มาที่เหลือมา
เชียงใหม่ FC นะครับเฉือนเอาชนะ
โค้ชจะเล่นอะไรอย่าง
ทางเชียงใหม่ซุปเปอร์ลีกได้ใน 3-2 นะครับ
ลูกเดี๋ยว
ควอเตอร์สาม
ก็เหลือเวลาอีก15 นาทีครับ
ตามมาคิวมา
นะฮะในเกมการแข่งขันนะครับมีอะไรผิดพลาดนะครับ จะแก้ไขก็แก้ไขนะครับแล้วก็ ผู้เล่นที่ยังไม่ได้ลงสนามนะครับ นะฮะ ก็เตรียมตัวนะครับ